วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวการกิน วันนี้เราก็มารีวิวการกินรอบดึกนะคะ ทุกคนฉบับคนนอนดึกนะคะ ก็ด้วยตอนที่พิวอัดวิดีโออะค่ะทุกคนคือแบบเสียงข้างนอกคือแบบดังมากพิวก็เลยใช้การอัดวิดีโอไว้ก่อน แล้วก็ค่อยมาแบบพูดใส่ sound ทีหลังนะคะ นี่จะบอกว่าอันนี้เป็นเมนูในเซเว่นนะคะ ทุกคนก็คือเป็นแกงต้มจืดกับข้าวนะคะ แต่ตอนนั้นก็คือหิวมากๆค่ะ รู้สึกว่ามันแบบอร่อยมากค่ะทุกคนแล้วมันก็แบบเป็น feel แบบร้อนๆนะทุกคนคือมันแบบกินคนเดียวก็อร่อยนะคะ
เธอ